สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ เราตอนนี้เรียกว่าฝ่าด่านที่1แล้วนะ เปิดใจคนที่อื่นได้ตอนนี้เปิดใจคนในบ้านได้แล้ว
ครับ ครับ
ที่เขาบอกว่าพอคู่ชีวิตสามีภรรยามาทำธุรกิจด้วยกันเนี่ย
ครับ
ในการทำงานเนี่ยมันก็จะเริ่มไปได้เร็วขึ้น
ครับ
บรรยากาศของการทำงานเนี่ยก็ต้องมีการดูแลคนในเครือข่าย ทราบว่าในเครือข่ายเนี่ยเรามี2แบบ
ครับ
ค่ะ
เครือข่ายผู้บริโภค แล้วก็เครือข่ายนักธุรกิจ
ครับ
ดูแลคน2กลุ่มนี้ยังไงบ้างฮะ
ค่ะก็ช่วงแรกหลังจากที่คุณเอกวิทย์เข้ามาแล้วใช่ไหมคะนะคะก็ครอบครัวก่อนนะคะอาจารย์ครอบครัวก็
ครับ
happy ค่ะมีความสุขคือเราคุยกันรู้เรื่องนะคะเราคุยภาษาเดียวกันนะคะก็คือจะทำให้เราประสบความสำเร็จในธุรกิจเร็วขึ้น
ครับ ครับ
นะคะหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็คือเราเริ่มสร้างทีมนะคะโดยการที่ตัวเราเนี่ยก็คือเข้าไปศึกษาเรียนรู้นะคะ
ครับ
พาคุณเอกไปศึกษาเรียนรู้หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็จะแบ่งงานกันค่ะ
ครับ
นะคะตัวดิฉันเองเนี่ยก็คือจะดูแลผู้บริโภค
ครับ
นะคะส่วนที่เราคัดมาจากผู้บริโภคแล้วนะคะสนใจอยากทำธุรกิจนะคะเราก็จะส่งให้คุณเอกวิทย์เป็นคนเคลียร์วิสัยทัศน์ค่ะ
ครับอ๋อเรียกว่าเราดูแลสินค้า
ค่ะ
คุณเอกวิทย์ก็มาเคลียร์วิสัยทัศน์
ครับ ครับ
ค่ะ
แหมจากเดิมมองไม่ออกเลยนะไปซื้อของแพงแล้ว
ค่ะ
ครับ
วิสัยทัศน์คุณเอกวิทย์ตอนนี้เปลี่ยนยังไงบ้างตอนแรกมองว่า ไม่มีตังค์ไปซื้อของเข้าบ้านยิ่งมีแต่รายจ่ายตอนนี้คิดยังไงฮะ
ครับตอนแรกๆผมมองคือเรามองที่งานอย่างเดียวครับก็คือเมื่อก่อนทำแต่งานประจำครับแต่พอเข้ามาใน
ครับ
Giffarine เนี่ยแฟนเมียได้มากขึ้น
ครับ
นะครับเมียได้เยอะขึ้นผมก็มองเปรียบเทียบกับงานที่ผมทำครับ
ครับ
กับ Giffarine ว่าโอกาสความเป็นไปได้ครับ
ครับ
ความเป็นไปได้ที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะว่าเราเองเนี่ยคืออยากประสบความสำเร็จในชีวิตแต่ว่ากับงานที่เราทำ
ครับ ครับ
กับ Giffarine เนี่ยเรามามองเปรียบเทียบกันแล้วโอกาสใน Giffarine ได้เยอะกว่า
ครับ
นะครับเป็นไปได้มากที่สุดมากกว่า
ครับ
นะครับผมก็ลองเข้ามานะครับแล้วก็เข้ามาศึกษา แล้วก็คุยกับทีมงานเรื่องนี้ก่อน
ครับ
นะครับคุยกับทีมงานเรื่องนี้ถ้าเกิดว่าน้องอยากประสบความสำเร็จ เราก็คุยกันครับว่าน้องถ้าอยากประสบความสำเร็จน่ะคือเราต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนว่าอันไหนมันคุ้มค่ากว่า
ครับ
ที่เราจะแลกกับเวลาถ้าเกิดว่าเราอยากประสบความสำเร็จในชีวิตครับ
ครับ
ผมก็เริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นตรงนี้แล้วก็คุยกับทีมงานแล้วก็สร้างงานโดยการสร้างตามเนื้องานใน Giffarine ครับ
ครับ
เนื้องานใน Giffarine ก็คือเราก็จะคุยกันว่าเราต้องทำอะไรบ้างครับ 1 2 3 1เราต้อง
ครับ
เข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับในเรื่องของบริษัท
ครับ ครับ
นะครับในเรื่องของแผนการตลาดนะครับในเรื่องของสินค้า
ครับ
แล้วรูปแบบของงานที่เราจะไปชวนคนในภาคสนามเราต้องรู้อะไรบ้างเนี่ยครับ
อืม
แล้วก็พาน้องทุกคนที่อยากทำงานอยากประสบความสำเร็จก็ไปสอนงานครับในภาคสนามบ้างไปช่วยเขาบ้างแล้วก็ไปสอนงานเขาบ้าง
ครับ ครับ
จนเกิดทักษะ เริ่มต้นก็คือจากตัวเราก่อน
อืม
นะครับเราต้องทำเป็นก่อนเราต้องทำได้ก่อน
ครับ
นะครับพอเราทำได้ สอนให้ทีมงานทำได้เหมือนเรา
ครับ
นะครับธุรกิจเราก็จะเติบโตได้ก็
อืม
มีคุณเอกวิทย์1คุณบุญโรม1นะครับแล้วก็มีคุณบุญโรม2คุณเอกวิทย์2เนี่ยก็เติบโตขึ้นมาครับก็
อ่า เอก เลียนแบบกันไปเรื่อย
ครับ
ใช่ค่ะ
ๆนี่ไม่น่าเชื่อนะว่าครั้งหนึ่งเขาเคยไม่สนใจแต่วันนี้กลับกลายเป็นพูดเหมือนจะเรียกว่าเป็นตุเป็นตะเลยนะสามารถอธิบายได้เป็นฉากๆจากคนที่ไม่เคยเอาอะไรใน
ใช่ค่ะ
Giffarine เลยแม้แต่นิดเดียว
ครับ
ใช่
กลายเป็นคนที่มองเขาเรียกว่ามองทะลุนะทีนี้เราดูแล
ครับ
เครือข่ายดีอยู่แล้วใช่ไหมฮะนี่วิธีการวิเคราะห์คนบ้างเขาบอกว่าคนจะประสบความสำเร็จเนี่ยต้องอ่านคนให้ออก
ครับ ครับ ครับ
การอ่านคนให้ออกเนี่ยก็เสมือนนึงว่าเวลาเราเจอใครสักคนหนึ่งเราจะดูได้ยังไงว่าคนนี้ สามารถไปต่อได้คนนี้มีแววคนนี้สามารถไปได้ถึงพาราไดซ์เนี่ยเรามีหลักการในการดูคนยังไงว่าคนแบบนี้แหละคือคนที่มีโอกาสสำเร็จ
ถ้าเกิดว่าน้องเข้ามาแล้วนะคะก็คือจะมีทั้งหลากหลายใช่ไหมคะอาจารย์
อ่า
บางคนก็ดูเหมือนว่ามาแล้วเนี่ยจะ work จะประสบความสำเร็จนะคะแต่ละสักระยะหนึ่งก็หายไปนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือ
ครับ
เราคุยกับน้องเขาด้วยความฝันแรงบันดาลใจนะคะก็คือดูความมุ่งมั่นของเขาหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราก็เคลียร์วิสัยทัศน์เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อาจารย์เราก็จะ สร้างแรงบันดาลใจให้น้องนะคะแล้วก็
อ่า
ที่ Giffarine เนี่ยที่เราดูแลเครือข่ายอยู่เนี่ยนะคะเราก็จะใช้แบบว่าเราดูแลคนในครอบครัว
อืม
นะคะคนในครอบครัวก็คือ
เหมือนพี่เหมือนน้อง
เหมือนพี่เหมือนน้องใช่ค่ะ
ครับเหมือนพี่เหมือนน้องครับ
เออ ทีนี้เราดูปั๊บเนี่ยบางคนเขาบอกว่าต้องคอยเช็คบางคนบอกเช็ค
ค่ะ
ครับต้อง
ทัศนคติ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเวลาเราคุยกับใครเนี่ยเราจะรู้เลยว่าคนนี้ตอนนี้เขาคิดยังไงอยู่
ครับ ครับ
เราเคยเช็คทัศนคติทีมงานไหม
มีเช็คครับก็คือว่าในการทำงานน่ะคนที่เข้ามาก็จะมีทั้งหมด3ช่วงนะครับมี 3ช่วงช่วงแรกคือช่วงที่เปิดใจ
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็ช่วงที่เปิดใจก็คือเราต้องไปหาก่อนเหมือนผู้มุ่งหวังนะครับเหมือนเราไปเปิดใจผู้มุ่งหวังครับ
ครับ
ช่วงที่จะเปิดใจเนี่ยบางคนก็เปิดใจง่าย
ครับ
บางคนก็เปิดใจยากแล้วแต่มุมมองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ต้องการหารายได้อยู่แล้วก็จะเปิดใจเลยเพราะว่า
ครับ ครับ
กับสินค้ากับแผนธุรกิจที่ตอบโจทย์ให้อยู่แล้ว
อืม
นะครับช่วงที่2ก็เป็นช่วงที่ตัดสินใจทำ
ครับ
พอเปิดใจแล้วก็มาทำครับพอมาทำเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่มาทำบางคนก็ไปเจอปัญหาบ้าง
ครับ
บางคนก็ไปเจออุปสรรคบ้าง
ครับ
บางคนก็ไปเจอคนปฏิเสธบ้าง
ครับ
นะครับก็จะมีคนที่ ล้มเลิกไปก็มีครับ นะครับแต่ว่าคนที่จะประสบความสำเร็จก็คือคนที่ต้องตัดสินใจสำเร็จจริงๆก็คือผ่านอุปสรรค ผ่านปัญหาตรงนั้นแล้วนะครับมีเป้าหมาย
ครับ ครับ
นะครับอยู่ในที่เรียนรู้อยู่ใน ในระบบของ Giffarine นะครับแล้วก็อยู่ในระบบของทีมงานสม่ำเสมอ
จะว่ามันเหมือนคนเป็นคนมีข้ออ้างน้อยหน่อย
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
<laughs> คือถ้าบางคนทำงานไปแล้วโอ้โหข้ออ้างเยอะบางทีปัญหาเนี่ยเล็กนิดเดียวแต่ว่าเขาพูดซะดูเหมือนมันเป็นเรื่องใหญ่โต
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็มันก็เป็นเรื่องทัศนคติเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับ
ก็เราก็จะมีข้อแม้ให้กับทีมงานนะคะอย่างเช่นว่าโอเคพี่หนูอยากทำหนูอยากประสบความสำเร็จนะคะเราก็จะบอกว่าข้อที่1คุณใช้สินค้า
ครับ
Giffarine 100% ได้ไหม วันนี้ก็คือพี่เชิญน้องมาเป็นเจ้าของกิจการมาเป็นเจ้าของ
อืม
Giffarine
ครับ
ถ้าข้อที่1คุณผ่านเราจะ test ข้อที่2ต่อ
ครับ
นะคะหลังจากที่ใช้สินค้า 100% แล้วในบ้านคุณเนี่ยขอเป็น Giffarine 100%
ครับ
นะคะ พอข้อที่2เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณเรียนรู้ได้ไหม
ครับ
โรงแรมอินทราคุณไปได้ไหมนะคะแล้วศูนย์ธุรกิจที่เราจัดประชุมอยู่คุณมาได้ไหม
ครับ
นะคะถ้ามาได้ข้อที่2ผ่านใช่ไหมคะเราก็จะพาทำงานนะคะเราก็จะ
อืม
test ทีละข้อทีละข้อค่ะอาจารย์
ครับ
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็คือบางคนเนี่ยอย่างที่บอกค่ะอาจารย์คือบางครั้งเนี่ยก็โอเครับปากนะคะ แต่คนที่จะประสบความสำเร็จต้องไม่มีข้อแม้ค่ะ
ครับ
นะคะเพราะเราก็จะ test เขาตลอดเวลาว่าเนี่ยพี่ได้แบบนี้นะ
ครับ
พี่เริ่มต้นจากแบบนี้นะเล่าประวัติของเราให้เขาฟังนะคะถ้าคุณอยากได้เหมือนเราเนี่ยคุณทำตามเราเลยเราจะพาคุณไปประสบความสำเร็จได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เหมือนสร้างฝันไปด้วยสร้างแรงบันดาลใจไปด้วยพาทำงานด้วยอะค่ะอาจารย์
ครับนั่นก็คือเป็นหลักการ
ค่ะ
ของการโค้ชทีมงาน
ครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้พูดถึงบรรยากาศบ้างเวลาเราทำงานเนี่ยแน่นอน12เดือนนะใน1ปีเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มันมีหลายอารมณ์
ค่ะ
ครับ
เขาบอกคนเราเนี่ยบางทีมีไฟอยู่3เดือน
ค่ะ
ครับ
มอดไปเดือนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
หรือคึกคักอยู่3เดือนแผ่วไปเดือนหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
เออเรามีวิธีการสร้างบรรยากาศสร้างพลังทีม
ครับ
ทำให้ทีมของเราดูคึกคักกระฉับกระเฉงตลอดเนี่ยเราใช้สูตรไหน ใช้เทคนิคไหนใช้เคล็ดลับไหนทำให้ทีมถูกกระตุ้นมีบรรยากาศการทำงานตลอด
ครับ
ค่ะเราก็เริ่มต้นนะคะจากตัวเราก่อนเลยนะคะตัวดิฉันเองกับคุณเอกวิทย์เนี่ยคือเราจะตื่น
ครับ
ครับ
เต้นตลอดเวลาเอาตั้งแต่ว่าลืมตาขึ้นมาเลยค่ะอาจารย์
อ่าฮะครับ
นะคะเราก็จะ yes ตื่นมาเราก็จะยิ้มนะคะเราก็จะจับมือกัน
ครับ
นะคะเพื่อสร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะคะถ้าเกิดวันนี้เราห่อเหี่ยวเราไม่ตื่นเต้นทีมงานเราก็ไม่ตื่นเต้นเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ
หลังจากที่เราออกมาจากบ้านแล้วเราเจอหน้าทีมงานนะคะเราก็จะ จับมือกันทักทายกัน
ทักทายครับทักทายทีมงานด้วยความตื่นเต้นครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วก็ในการประชุมแต่ละครั้งนะครับก็คือเราก็จะเจอกันทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะครับที่จัดประชุมกันที่ประชุมก็จะมีทุกวันอาทิตย์
ครับ
นะครับแล้วก็ที่โรงแรมอินทรานะครับเราก็จะมากันทุกอาทิตย์เลยนะครับเพื่อสร้างบรรยากาศของความตื่นเต้นตลอดเวลานะครับแล้วก็เดือนหนึ่งเราก็จะมีการนัดทานข้าวนะครับเพื่อให้กำลังใจคุยกับทีมงานว่าเราในแต่ละเดือนเนี่ยเราเจอปัญหาอะไรบ้าง
ครับ ครับ ครับ
นะครับเราประสบความสำเร็จยังไง นะครับใครไปเจอเคสไหนที่ดูแล้วเนี่ยตรงนี้เป็นเคสที่เป็นเคสที่น่าสนใจแล้วก็เพื่อจะเอามาปรับในทีมงาน
ครับ
นะครับแล้วก็ทุกครั้งที่เราประชุมเสร็จเราก็จะรวมพลังรวมใจกันนะครับชัยโยทุกครั้งเพื่อให้ทีมงานมีความกระตือรือร้นนะครับเพราะว่าเราต้องสร้างพลังทีมตลอดเวลา
ครับ ครับ
นะครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับที่นี่คือเรื่องราวของการสร้างทีมนะครับแต่เดี๋ยวในช่วงหน้าเนี่ยเราจะมาดูว่าทั้งสองท่านเนี่ยมีกุญแจที่ไขไปสู่ความสำเร็จเนี่ยอะไรบ้างเขาบอกแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีสูตรเฉพาะของตัวเอง
ครับ ครับ
เป็นเหมือนว่าเคล็ดลับการทำงานที่ทำให้เราประสบความสำเร็จเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพบกับ
ครับ
Key to Success กุญแจสู่ความสำเร็จของทั้งสองท่านกันครับ
ลำบากมากนะครับตอนเด็กลำบากมากถ้าพูดแล้วน้ำตาจะไหลทุกครั้ง นะครับเพราะว่า
<laughs>
ลำบากมากๆจริงๆตอนเด็กๆแต่ว่าพอเราเข้ามาใน
ครับ
Giffarine ตรงนี้ก็คือโอกาสที่ครอบครัวเราจะสุขสบายแล้ว
ครับ
นะครับผมพูดได้เลยว่าตอนนี้ ครอบครัวเราเนี่ยอยู่ได้นะครับระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าลูกเราอนาคตข้างหน้าของลูกเราเนี่ยอนาคตเราไม่รู้ใช่ไหมครับแต่ Giffarine เนี่ยคือทุกครั้งที่เราทำเราจะทำให้ดีที่สุด
ครับ